เอากล้วยนมสดค่ะแซ่บค่ะ
แม่ไทยเนี่ยกุ้งตัวโต
บรรยายที่หลัง
เอาข้าวไหน นี่ไงกินข้าวนี้ดิ ข้าวธรรมดาบอก
แซ่บครับ แต่มันสิหลายบาทอยู่
เอา
โอ้ย นี่ค่ะ
เอาข้าวเต้าเลยนะ
ไม่สั่ง
อ๋อได้ยินบ่ลูกบอกแล้วนะ ข้าวปาก แม่เหรอ ก็กลับพร้อมแม่ไงตอนเย็นนะลูก
แซ่บๆจ้าแซ่บๆ แซ่บๆจ้าแซ่บ แซ่บอยู่ค่ะ เอากล้วยนมสดค่ะแซ่บค่ะ
แม่ไทยเนี่ยกุ้งตัวโตๆเอาให้ลูกหน่อย โอ้โอ้ เออโอ้โอไอเฮียเอาให้ลูกหน่อย โอ้โอ เออโอ้โอไอเฮีย แม่เหรอ ก็กลับพร้อมแม่ไงตอนเย็นนะลูก แม่ให้กลับตอนเย็น
ลูกชายลูกสาวค่ะ ลูกสาวหลานสาวหลานชาย
เอาต้มยำมาลูก
มากินข้าวจะใส่เขาเอิ้นหยังเนาะเอิ้นหยังก่อน
จักเลย เอาข้าวไหน นี่ไงกินข้าวนี้ดิ ข้าวธรรมดาบอก กุ้งตัวโต
กุ้งตัวใหญ่เห็นบ่ เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บจ้าเป็นตาแซ่บมาเด้อ
ใส่ถ้วย แม่เหรอ ก็กลับพร้อมแม่ไงตอนเย็นนะลูก
แซ่บครับ แต่มันสิหลายบาทอยู่
เอาละ เห็นไหมแม่ที่คุณ
กับข้าวเขาอร่อยอร่อยเลยค่ะ มาเด้อค่ะผู้ใดสิมากิน กินข้าวเที่ยงนำกันจ้า
แม่เอา
กินไหมคะ
ตัวโตมากเลยนะ เอาไหม
ก็คือรักเขาอะ
บอกพ่อตั้งนานแล้วพ่อ
ตักข้าวให้ล่าหน่อยตักข้าวให้ล่าหน่อย
เอาข้าวไหน นี่ไงกินข้าวนี้ดิ ข้าวธรรมดาบอก
แซ่บอยู่ค่ะ เอากล้วยนมสดค่ะแซ่บค่ะ
แม่ไทยเนี่ยกุ้งตัวโตๆ เห็นไหมแม่ที่คุณ
กับข้าวเขาอร่อยอร่อยเลยค่ะ มาเด้อค่ะผู้ใดสิมากิน
แม่เหรอ ก็กลับพร้อมแม่ไงตอนเย็นนะลูก
นะคะ แซ่บ
หนาว
แซ่บแซ่บเยอะแยะเลย
บ้าบอกอย่างนั้นหนาวตาย
แซ่บครับ แต่มันสิหลายบาทอยู่
เอาละ เห็นไหมแม่ที่คุณ
กับข้าวเขาอร่อยอร่อยเลยค่ะมาเด้อค่ะผู้ใดสิมากิน กินข้าวเที่ยงนำกันจ้า
แม่เอา
แซ่บอยู่ค่ะ เอากล้วยนมสดค่ะแซ่บค่ะ
แม่ไทยเนี่ยกุ้งตัวโต กุ้งตัวโต
กุ้งตัวใหญ่เห็นมัน เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บจ้าเป็นตาแซ่บมาเด้อ
น่ะ หนูทำอะไรเนี่ยเอานิดหนึ่ง
ก็อย่างน้อย
ดอกไว้ เห็นไหมแม่ที่คุณ
กับข้าวเขาอร่อยอร่อยเลยค่ะมาเด้อค่ะผู้ใดสิมากิน
แม่เหรอ ก็กลับพร้อมแม่ไงตอนเย็นนะลูก
แซ่บแซ่บจ้าแซ่บแซ่บ
เอา
แซ่บแซ่บจ้าแซ่บ ต้มยำกุ้งกับมีจ้าต้มยำกุ้ง
เจ้าก็ลูกไทยดีๆ
หม้อกุ้งนะคะ บ่ ไปเลย มันย่ายที่หลัง
ใส่ถ้วย
นะ
หนูกินเผ็ดไม่ได้ใช่ไหม เออมันไม่ต้องเป็น มันก็บ่เผ็ดก็ลูกมันก็โอเคอยู่นะ เอาข้าวไหน นี่ไงกินข้าวนี้ดิ ข้าวธรรมดาบ่ ใส่ถ้วย
อร่อยค่ะ หลายอย่าง
มาซื้อเนื้อตั้งเนาะ
มันมี ไว้สั่งเอาอยู่
บอกยังไม่งั้น เห็นไหมแม่ที่คุณ
กับข้าวเขาอร่อยอร่อยเลยค่ะมาเด้อค่ะผู้ใดสิมากิน
เอาให้ลูกหน่อย โอ้โอ เออโอ้โอไอเฮีย
กินข้าวเที่ยงนำกันจ้า
แม่เอา
แซ่บครับ แต่มันสิหลายบาทอยู่
เอาละเอา ฮะ
กินเนื้อตะเมื่อได้จานเนื้อตะ
ไอ้ตักเขาจักหน่อยนะ
เราก็แซ่บแซ่บ
อร่อยไหมลูก อร่อยมากเลยนะลูกสาว
ถ้าเกิดเขาแซ่บอ่ะ
ลูกสาวฉันชอบมากเลยแม่กลับตอนไหนบอก
มีกุ้งใหญ่ด้วยมันเลยแซ่บ ต้มยำกุ้งกับมีจ้าต้มน้ำกุ้ง
เจ้าก็ลูกชายดีๆ
หม้อกุ้งนะคะ บ่
อ่ะ หนูทำอะไรเหี่ยเอานิดหนึ่ง
เป็นอย่างน้อย
ดอกไว้
แซ่บๆจ้าแซ่บๆ แซ่บๆจ้าแซ่บ เอากล้วยนมสด แต่บางชิมมันก่อนเด้อค่ะชิมมันก่อน
ทานบ่สิ
แซ่บอยู่ค่ะแซ่บอยู่
พี่น้อง ต่อไป
พี่น้องพี่น้อง
พี่น้อง เอาข้าวไหน นี่ไงกินข้าวนี้ดิ ข้าวธรรมดาบอก
เราก็แซ่บแซ่บ
อร่อยไหมลูก อร่อยมากเลย
ถ้าเกิดเขาแซ่บอ่ะ
ลูกสาวฉันชอบมากเลยแม่กลับตอนไหนบอก
มีกุ้งใหญ่ด้วยมันเลยแซ่บ
เห็นไหมแม่ที่คุณ
กับข้าวเขาอร่อยอร่อยเลยค่ะมาเด้อค่ะผู้ใดสิมากิน
เร็ว
บ่จังหมองครับบ่จังหมองมัน
ยังเซอร์ยังเซอร์
แต่กับ แซ่บๆจ้าแซ่บๆ แซ่บๆจ้าแซ่บ แซ่บๆจ้าแซ่บๆ แซ่บๆจ้าแซ่บ
พี่น้อง ต่อไป
พี่น้องพี่น้อง
พี่น้อง เอาข้าวไหน นี่ไงกินข้าวนี้ดิ ข้าวธรรมดาบอก
เราก็แซ่บแซ่บ
อร่อยไหมลูก อร่อยมากเลย
ถ้าเกิดเขาแซ่บอ่ะ
ลูกสาวฉันชอบมากเลยแม่กลับตอนไหนบอก
มีกุ้งใหญ่ด้วยมันเลยแซ่บ
ตักข้าวให้หลานหน่อยสิคะคุณพ่อ มากินข้าวกับลูกสาว
ล่าก็อยากกินข้าว
เอาให้ลูกหน่อย
โอ้โอ
เออโอ้โอไอเฮีย
ต้มยำกุ้งกับมีจ้าต้มน้ำกุ้ง
เจ้าก็ลูกชายดีๆ
หม้อกุ้งนะคะ บ่ เอากล้วยนมสด แต่บางชิมมันก่อนเด้อค่ะชิมมันก่อน
ทานบ่สิ
แซ่บอยู่ค่ะแซ่บอยู่ กินข้าวเที่ยงนำกันจ้า
แม่เอา เอาข้าวไหน นี่ไงกินข้าวนี้ดิ ข้าวธรรมดาบอก
เอากล้วยนมสด แต่บางชิมมันก่อนเด้อค่ะชิมมันก่อน
ทานบ่สิ
แซ่บอยู่ค่ะแซ่บอยู่อร่อยค่ะ หลายอย่าง
มาซื้อเนื้อตั้งเนาะ
มันมี ไว้สั่งเอาอยู่
บอกยังไม่งั้น
อร่อยค่ะ หลายอย่าง
มาซื้อเนื้อตั้งเนาะ
มันมี ไว้สั่งเอาอยู่
บอกยังไม่งั้น
โอ้ย นี่ค่ะ
เอาข้าวเจ้าอะไรเนี่ย
ไว้สั่งอยู่
อ๋อได้ยินบ่ลูกบอกแล้วนะ ข้าวเปล่า เห็นไหมแม่ที่คุณ
กับข้าวเขาอร่อยอร่อยเลยค่ะมาเด้อค่ะผู้ใดสิมากิน